เรียนผู้เชี่ยวชาญ คณะกรรมการ และผู้เข้าร่วมการประชุมวิชาการทุกท่าน ดิฉัน นางสาวคณิษฐา เพ็งแสน นักวิชาการประมงปฏิบัติการ ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลภูเก็ต กองวิจัยและพัฒนาประมงทะเล ขอนำเสนอผลงานวิชาการเรื่อง สัตว์น้ำวัยอ่อนในฤดูสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ และเลี้ยงตัวอ่อนทางฝั่งทะเลอันดามันค่ะ มาตรการอนุรักษ์สัตว์น้ำทางฝั่งทะเลอันดามัน หรือมาตรการปิดอ่าว ประกาศใช้ครั้งแรกเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และมีการบังคับใช้มากว่า ยี่สิบ ปี ซึ่งศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงทะเลภูเก็ต มีการติดตามผลมาตรการการควบคู่มันมาอย่างต่อเนื่อง และมีข้อเสนอแนะทางวิชาการ ให้เพิ่มพื้นที่และเวลาให้ครอบคลุมกับฤดูวางไข่และแหล่งเลี้ยงตัววัยอ่อน ตามประกาศกระทรวงเกษตรปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงมีการเพิ่มพื้นที่และระยะเวลาเป็นวันที่ หนึ่ง เมษายนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนของทุกปี ปัจจุบันได้มีการกำหนดพื้นที่และระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ เลี้ยงตัวอ่อน ในที่จับสัตว์น้ำบางส่วนของจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ และตรัง ตามประกาศกรมประมงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขึ้นมาทดแทนประกาศฉบับเดิม เพื่อให้การอนุรักษ์และการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำเป็นไปได้อย่างยั่งยืน ผู้วิจัยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาเรื่องแหล่งและฤดูวางไข่ของสัตว์น้ำ ซึ่งเป็นการติดตามข้อมูลทางวิชาการที่จะนำมาเป็นแนวทางในการปรับปรุงมาตรการให้อยู่บนข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน เพื่อให้มีการใช้ประโยชน์ทรัพยากรอย่างเหมาะสมและยั่งยืนต่อไปค่ะ องค์ความรู้เรื่องปลาวัยอ่อน สามารถนำมาใช้ในการคำนวณหาปริมาณพ่อแม่พันธุ์ และปริมาณปลาใหญ่ที่ได้จากปลาวัยอ่อนเหล่านั้นในอนาคต ซึ่งเป็นองค์ความรู้สำคัญในการกำหนดมาตรการบริหารจัดการทรัพยากรสัตว์น้ำค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อศึกษาองค์ประกอบวงของปลาวัยอ่อนในฤดูสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ และเลี้ยงตัวอ่อนทางฝั่งทะเลอันดามัน และข้อสอง ศึกษาความชุกชุมและการแพร่กระจายของสัตว์น้ำวัยอ่อน ในส่วนของวิธีการดำเนินการนะคะ เก็บตัวอย่างสัตว์น้ำวัยอ่อนบริเวณพื้นที่มาตรการ ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ และตรัง ในเดือนมีนาคมถึงเดือนมิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รวม สี่ เที่ยวเรือ เที่ยวเรือละ ยี่สิบ สถานีค่ะ การรวบรวมสัตว์น้ำวัยอ่อนนะคะ โดยลากสัตว์น้ำวัยอ่อนตามสถานีที่กำหนดในเวลากลางวัน โดยใช้เรือสำรวจประมงสีเป็นพาหนะ ลากถุงแพลงก์ตอนที่มีปากถุงเส้นผ่าศูนย์กลาง หกสิบ เซนติเมตร ความยาวถุง สามร้อย เซนติเมตร และมีขนาดตา สามร้อยสามสิบห้า ไมโครเมตร พร้อมทั้งติดตั้งโฟลมิเตอร์ไว้ที่ปากถุงนะคะ ลากเก็บตัวอย่างในแนวเฉียงตั้งแต่ระดับหน้าดินจนถึงระดับผิวน้ำทะเล ลากแต่ละสถานีประมาณ สิบ นาที และเก็บรักษาสภาพตัวอย่างที่ลากได้ด้วยน้ำยาฟอร์มาลิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อรอจำแนกในห้องปฏิบัติการต่อไปค่ะจำแนกปลาวัยอ่อน โดยนำตัวอย่างที่รวบรวมได้มาแยกปลาวัยอ่อนออกจากแพลงก์ตอนชนิดอื่นๆ และจำแนกระยะปลาวัยอ่อนขั้นแรกจนถึงระยะปลาวัยอ่อนขั้นหลัง ตามเอกสาร หก ฉบับดังนี้ค่ะ การจำแนกกุ้งวัยอ่อนสกุลพีเนียส ซึ่งเป็นกุ้งที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ และพบมากในระยะที่เป็นตัวอ่อนขั้นหลัง โดยจำแนกตามเอกสาร สอง ฉบับดังนี้ค่ะ การจำแนกหมึกวัยอ่อน โดยแยกปลาหมึกวัยอ่อนออกจากแพลงก์ตอนชนิดอื่นๆ จากลักษณะภายนอกที่เห็นได้ชัดเจน โดยจำแนกเป็นปลาหมึกวัยอ่อนทุกชนิดรวมกัน การวิเคราะห์ข้อมูล หนึ่ง การคำนวณจำนวนสัตว์น้ำวัยอ่อน มีหน่วยเป็นตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร โดยใช้สูตรการคำนวณตามสมิธแอนด์ริชาร์ดสันดังนี้ค่ะ สอง วิเคราะห์องค์ประกอบวงของปลาวัยอ่อน เป็นร้อยละต่อจำนวนตัวของปลาวัยอ่อนทั้งหมด และนำเสนอเป็นแผนภาพองค์ประกอบของปลาวัยอ่อน สาม วิเคราะห์เปรียบเทียบปริมาณสัตว์ทะเลเศรษฐกิจวัยอ่อนระหว่างเดือน และทดสอบเดือนที่แตกต่างกันโดยการจับคู่ทดสอบ สี่ แสดงกราฟความชุกชุมของสัตว์ทะเลเศรษฐกิจวัยอ่อนแบบ Box and Whisker Plot และภาพความชุกชุมและการแพร่กระจายของสัตว์ทะเลเศรษฐกิจวัยอ่อนโดยใช้ ArcGIS ค่ะ ผลและวิจารณ์ผลการศึกษาค่ะ องค์ประกอบวงของปลาวัยอ่อนนะคะ โดยพบปลาวัยอ่อนทั้งหมด สี่สิบแปด วง โดยพบในเดือนมีนาคม สามสิบสาม วง เมษายน สามสิบสาม วง พฤษภาคม สี่สิบสอง วง และมิถุนายน พบมากที่สุดจำนวน สี่สิบสี่ วงค่ะ วงที่พบมากที่สุดคือวงปลากระตัก รองลงมาเป็นวงปลาบู่ ปลาแป้น ปลาจวด ปลาสีกุล และปลาทรายแดงค่ะ ในส่วนของปลาวงที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ พบทั้งหมด สามสิบสี่ วงค่ะ โดยพบในเดือนมีนาจำนวน ยี่สิบสาม วง เมษายนพบ ยี่สิบสอง วง พฤษภาคมพบ สามสิบ วง และมิถุนายนพบ สามสิบ วงค่ะ พบมากที่สุดเป็นวงปลากระตักเหมือนเดิมค่ะ และรองลงมาเป็นวงปลาจวด ปลาสีกุล ปลาทรายแดง และปลาเห็ดโคนค่ะ ความชุกชุมและการแพร่กระจายของปลาวัยอ่อนทั้งหมด มีความชุกชุมเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยสี่จุดเก้าสอง ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร โดยพบชุกชุมมากที่สุดในเดือนพฤษภาคม เฉลี่ย หกร้อยเก้าสิบจุดหนึ่งหนึ่ง ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร รองลงมาได้แก่เดือนเมษายน เฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด เดือนมิถุนายนอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้าจุดแปดสอง และเดือนมีนาคม สองร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตรค่ะ การแพร่กระจายของปลาวัยอ่อนทั้งหมดนะคะ โดยในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นเดือนที่มีความชุกชุมและการแพร่กระจายหนาแน่น จะเจอปลาวัยอ่อนบริเวณด้านทิศตะวันตกและทิศตะวันออกของเกาะยาวน้อยและเกาะยาวใหญ่ บริเวณเกาะลันตาใหญ่ และบริเวณระหว่างเกาะตาลีบงและเกาะสุกร ซึ่งพบความชุกชุมและการแพร่กระจายอย่างสม่ำเสมอค่ะ ความชุกชุมของปลาวัยอ่อนวงปลาเศรษฐกิจ มีความชุกชุมเฉลี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ดจุดห้าหก ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร พบชุกชุมมากที่สุดในเดือนพฤษภาคม เฉลี่ย สามร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดหก ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร รองลงมาได้แก่เดือนมิถุนายน สองร้อยยี่สิบสามจุดเก้าแปด ตัว เดือนเมษายนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดหกแปด ตัว และมีนาคมอยู่ที่ แปดสิบจุดแปดหนึ่ง ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตรค่ะ โดยในเดือนพฤษภาคม มีความชุกชุมและแพร่กระจายหนาแน่นบริเวณเกาะยาวน้อย เกาะยาวใหญ่ เกาะลันตาใหญ่ เกาะไหง และบริเวณระหว่างเกาะตาลีบงและเกาะสุกร ซึ่งผลการศึกษาความชุกชุมและการแพร่กระจายของปลาวัยอ่อนทั้งหมด และปลาวัยอ่อนที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ พบชุกชุมมากที่สุดในเดือนพฤษภาคม ซึ่งแตกต่างจากเดือนอื่นๆอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนในเดือนมีนาคม เมษายน และมิถุนายน พบมีปริมาณปลาวัยอ่อนทั้งหมดไม่แตกต่างกันทางสถิติ ผลการศึกษาข้างต้นสอดคล้องกับการศึกษาของพนิดาและคณะที่ศึกษาในปี สองพั พันห้าร้อยห้าสิบสาม ในพื้นที่เดียวกัน พบมีปลาวัยอ่อนชุกชุมมากที่สุดในเดือนพฤษภาคม สำหรับการศึกการแพร่กระจายของปลาวัยอ่อน พบการแพร่กระจายหนาแน่นบริเวณเกาะยาวใหญ่ด้านทิศใต้ของเกาะลันตาใหญ่และบริเวณด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะตะลิบงเช่นเดียวกันค่ะ ปลาวัยอ่อนวงปลากระตักมีความชุกชุมเฉลี่ย หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้าเก้า ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร พบชุกชุมมากที่สุดในเดือนพฤษภาคม เฉลี่ย หนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดหนึ่งเจ็ด ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร รองลงมาได้แก่เดือนมิถุนายน หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้าเจ็ด ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร และเมษายน เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งหก ตัว และมีนาคม เฉลี่ย ยี่สิบหกจุดศูนย์แปด ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตรค่ะ โดยในเดือนพฤษภาคม ซึ่งพบความชุกชุมและการแพร่กระจาย บริเวณเกาะยาวน้อย เกาะยาวใหญ่ เกาะลันตาใหญ่ เกาะไหง และเกาะตะลิบง เมื่อเปรียบเทียบความชุกชุมและการแพร่กระจายระหว่างเดือนพบว่าความชุกชุมในเดือนพฤษภาคมและมิถุนายนแตกต่างกันกับเดือนมีนาคมและเมษายนอย่างมีนัยสำคัญ ใกล้เคียงกับผลการศึกษาของไพฑูรย์และคณะที่พบว่าปลาวัยอ่อนวงปลากระตักแพร่กระจายหนาแน่นบริเวณเกาะพีพี เกาะลันตาใหญ่ และเกาะตะลิบงเช่นเดียวกันค่ะ ปลาวัยอ่อนวงปลาสีกุลมีความชุกชุมเฉลี่ย สิบเก้าจุดสามเจ็ด ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร พบชุกชุมมากที่สุดในเดือนพฤษภาคมเฉลี่ย สามสิบเอ็ดจุดห้าหก ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร รองลงมาได้แก่เดือนเมษายน ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ตัว เดือนมีนาคม และมิถุนายนชุกชุมเฉลี่ยเท่ากันที่ สิบสองจุดสี่สอง ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตรค่ะ โดยในเดือนพฤษภาคม มีความชุกชุมและการแพร่กระจายหนาแน่น บริเวณเกาะยาวใหญ่ เกาะด้ามขวาน เกาะพีพี เกาะปู เกาะลันตา และเกาะตะลิบง เมื่อเปรียบเทียบความชุกชุมของปลาวัยอ่อนวงปลาสีกุลระหว่างเดือนพบว่าความชุกชุมในเดือนพฤษภาคมแตกต่างกับเดือนมีนาคมและมิถุนายนอย่างมีนัยสำคัญ แต่ไม่แตกต่างกับเดือนเมษายน ผลการศึกษาใกล้เคียงกับผลการศึกษาของชลีและพนิดาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งศึกษาชีววิทยาการสืบพันธุ์ของปลาข้างเหลือง ซึ่งเป็นปลาในวงของปลาสีกุลทางฝั่งทะเลอันดามัน และรายงานว่ามีการวางไข่มากในช่วงเดือนมกราถึงเมษายน จึงสามารถพบปลาวัยอ่อนวงปลาสีกุลชุกชุมมากในเดือนพฤษภาคมค่ะ ปลาวัยอ่อนวงปลาทรายแดง มีความชุกชุมเฉลี่ย เก้าจุดหนึ่งเจ็ด ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร พบชุกชุมมากที่สุดในเดือนพฤษภาคม เฉลี่ย สิบแปดจุดหกเจ็ด ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร รองลงมาได้แก่เดือนเมษายน เจ็ดจุดแปดหก ตัว มิถุนายน หกจุดสี่เก้า ตัว และมีนาคมเฉลี่ย สามจุดหกหก ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร โดยในเดือนพฤษภาคม มีความชุกชุมและการแพร่กระจายหนาแน่นบริเวณเกาะยาวใหญ่ เกาะพีพี เกาะลันตาใหญ่ และเกาะมก เมื่อเปรียบเทียบความชุกชุมของปลาวัยอ่อนวงปลาทรายแดงระหว่างเดือนพบว่าความชุกชุมในเดือนพฤษภาคมแตกต่างกับเดือนมีนาคม แต่ไม่แตกต่างกับเดือนเมษายนและมิถุนายน และสอดคล้องกับผลการศึกษาของทัศพลและคณะ ซึ่งศึกษาชีววิทยาการเจริญเติบโตของของปลาทรายแดงทางฝั่งทะเลอันดามัน ในปี พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และรายงานว่ามีการวางไข่ตลอดปี โดยการวางไข่มากในเดือนมกราถึงพฤษภาคม จึงสามารถพบปลาวัยอ่อนวงปลาทรายแดงชุกชุมในเดือนพฤษภาคมค่ะ กุ้งวัยอ่อนสกุลพีเนียสมีความชุกชุมเฉลี่ย ยี่สิบห้าจุดสามเก้า ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร พบชุกชุมมากที่สุดในเดือนมิถุนายนเฉลี่ย สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร รองลงมาได้แก่เดือนพฤษภาคม ยี่สิบแปดจุดสามสอง ตัว เมษายน สิบห้าจุดเจ็ดแปด ตัว และมีนาคมเฉลี่ย สิบจุดสามเจ็ด ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตรค่ะ โดยในเดือนมิถุนายนมีความชุกชุมและแพร่กระจายหนาแน่นบริเวณเกาะยาวน้อย เกาะยาวใหญ่ เกาะด้ามขวาน เกาะปู และเกาะลันตาใหญ่ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบความชุกชุมของกุ้งวัยอ่อนสกุลพีเนียสระหว่างเดือนพบว่าความชุกชุมในเดือนมิถุนายนไม่แตกต่างกับเดือนเมษายนและพฤษภาคมอย่างมีนัยสำคัญ และความชุกชุมในเดือนมีนาคมไม่แตกต่างกับเดือนเมษายนอย่างมีนัยสำคัญ ผลการศึกษาข้างต้นแตกต่างกับการศึกษาของพนิดาและคณะที่ศึกษาในพื้นที่เดียวกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่ามีความชุกชุมมากที่สุดในเดือนพฤษภาคม แต่มีความสอดคล้องกันในพื้นที่ที่มีการแพร่กระจายหนาแน่น ซึ่งพบบริเวณเกาะยาวใหญ่ และบริเวณทิศใต้ของเกาะลันตาใหญ่ และยังมีผลใกล้เคียงกับผลการศึกษาของไพฑูรย์และคณะ ซึ่งพบว่ากุ้งสกุลพีเนียสมีการแพร่กระจายหนาแน่นบริเวณเกาะยาวใหญ่และเกาะลันตาใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในปลาหมึกวัยอ่อนมีความชุกชุมเฉลี่ย สองจุดแปดเก้า ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร พบชุกชุมมากที่สุดในเดือนเมษายนเฉลี่ย สี่จุดห้าศูนย์ ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร รองลงมาได้แก่เดือนพฤษภาคม สองจุดแปดหนึ่ง ตัว เดือนมีนาคม สองจุดหกเก้า ตัว และเดือนมิถุนายนเฉลี่ย หนึ่งจุดห้าเจ็ด ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตรค่ะ โดยในเดือนเมษายนมีความชุกชุมและการแพร่กระจายหนาแน่นบริเวณเกาะยาวน้อย เกาะยาวใหญ่ เกาะตะลีบง และเกาะสุกร และเมื่อเปรียบเทียบความชุกชุมของปลาหมึกวัยอ่อนระหว่างเดือนพบว่าความชุกชุมในแต่ละเดือนไม่แตกต่างกันทางสถิติ ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาของพนิดาและคณะที่ศึกษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบว่ามีความชุกชุมมากที่สุดในเดือนเมษายน แพร่กระจายหนาแน่นบริเวณเกาะยาวใหญ่ และยังใกล้เคียงกับผลการศึกษาของไพฑูรย์และคณะ ซึ่งพบว่าปลาหมึกวัยอ่อนแพร่กระจายหนาแน่นบริเวณเกาะยาวใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ จากการศึกษาครั้งนี้ พบสัตว์น้ำวัยอ่อนชุกชุมในเดือนเมษายนถึงมิถุนายน แพร่กระจายตลอดแนวชายฝั่งด้านทิศตะวันออกของจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ และตรัง โดยเฉพาะบริเวณเกาะยาวใหญ่จังหวัดพังงา บริเวณเกาะลันตาใหญ่จังหวัดกระบี่ และบริเวณเกาะตาลีบงจังหวัดตรัง แสดงให้เห็นว่าช่วงเวลาดังกล่าวเป็นฤดูวางไข่ของสัตว์น้ำ และมีแหล่งวางไข่ตั้งแต่บริเวณด้านทิศตะวันออกของจังหวัดภูเก็ต ถึงด้านทิศตะวันตกของจังหวัดตรัง สอดคล้องกับการประกาศใช้มาตรการอนุรักษ์สัตว์น้ำที่กำหนดห้ามใช้เครื่องมือทำการประมงบางชนิดทำการประมงในฤดูสัตว์น้ำมีไข่ วางไข่ และเลี้ยงตัวอ่อน ในที่จับสัตว์น้ำบางส่วนของจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ และตรัง ภายในระยะเวลาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนของทุกปี พบองค์ประกอบวงของปลาวัยอ่อนทั้งหมด สี่สิบแปด วง เดือนมีนาคม สามสิบสาม วง เมษายน พบ สามสิบสาม วง เดือนพฤษภาคม พบ สี่สิบสอง วง และเดือนมิถุนายน พบมากที่สุด สี่สิบสี่ วงค่ะ ซึ่งห้าอันดับวงปลาวัยอ่อนที่พบมากที่สุดมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง วงปลากระตัก ร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งห้า วงปลาบู่ ร้อยละ ยี่สิบหกจุดศูนย์แปด วงปลาแป้น ร้อยละ สิบจุดสองศูนย์ วงปลาจวด ร้อยละ ห้าจุดห้าเจ็ด และวงปลาสีกุล ร้อยละ สี่จุดเจ็ดแปด ของปริมาตรปลาทั้งหมดค่ะ สอง ปลาวัยอ่อนวงที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจพบ สามสิบสี่ วง โดยในเดือนมีนาคมพบ ยี่สิบสาม วง เดือนเมษายนพบ ยี่สิบสอง วง เดือนพฤษภาคมพบ สามสิบ วง และเดือนมิถุนายนพบ สามสิบ วงค่ะ โดยห้าอันดับแรกที่พบมากที่สุดได้แก่วงปลากระตักร้อยละ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งห้า วงปลาจวดร้อยละ ห้าจุดห้าเจ็ด วงปลาสีกุลร้อยละ สี่จุดเจ็ดแปด วงปลาทรายแดงร้อยละ สองจุดสองหก และวงปลาเห็ดโคนร้อยละ หนึ่งจุดหกหนึ่ง ของปริมาณปลาทั้งหมด การแพร่กระจายของสัตว์น้ำวัยอ่อนพบตลอดแนวชายฝั่งด้านทิศตะวันออกของจังหวัดภูเก็ต ชายฝั่งจังหวัดพังงา กระบี่ และตรัง โดยปลาวัยอ่อนมีความชุกชุมเฉลี่ย สี่ร้อยสี่จุดเก้าสอง ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร พบชุกชุมมากที่สุดในเดือนพฤษภาคม เฉลี่ย หกร้อยเก้าสิบจุดหนึ่งหนึ่ง ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร รองลงมาได้แก่เดือนเมษายน เฉลี่ย สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร มิถุนายน เฉลี่ย สามร้อยสี่สิบห้าจุดแปดสอง ตัว และเดือนมีนาคม เฉลี่ย สองร้อยสามสิบสองจุดหนึ่งศูนย์ ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร ซึ่งปลาวัยอ่อนในเดือนพฤษภาคม ซึ่งพบชุกชุมมีการแพร่กระจายหนาแน่นบริเวณด้านทิศตะวันตกของและทิศตะวันออกของเกาะยาวน้อย บริเวณเกาะยาวใหญ่ บริเวณทิศตะวันตกและทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะลันตาใหญ่ และบริเวณทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะตาลีบงค่ะ ในส่วนของกุ้งวัยอ่อนสกุลพีเนียนะคะ มีความชุกชุมเฉลี่ย ยี่สิบห้าจุดสามเก้า ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร พบชุกชุมมากที่สุดในเดือนมิถุนายน เฉลี่ย สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร แพร่กระจายหนาแน่นด้านทิศตะวันตกของเกาะยาวน้อย ด้านทิศตะวันออกของเกาะยาวใหญ่ บริเวณเกาะด้ามขวาน และทิศตะวันตกของเกาะลันตาใหญ่ค่ะ สำหรับปลาหมึกวัยอ่อน มีความชุกชุมเฉลี่ย สองจุดแปดเก้า ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร พบชุกชุมมากที่สุดในเดือนเมษายน เฉลี่ย สี่จุดห้าศูนย์ ตัวต่อพื้นที่ สิบ ตารางเมตร แพร่กระจายหนาแน่นบริเวณด้านทิศตะวันตกและด้านทิศตะวันออกของเกาะยาวน้อย ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือและด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะยาวใหญ่ และด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะตาลีบงค่ะ จะเห็นได้ว่าลูกปลาวัยอ่อนชุกชุมและแพร่กระจายหนาแน่นในพื้นที่และช่วงเวลาของมาตรการนะคะ แสดงว่ามาตรการมีความเหมาะสมสำหรับการเป็นพื้นที่วางไข่และเลี้ยงตัวอ่อนของสัตว์น้ำ จึงเห็นควรเสนอแนะให้มีการติดตามข้อมูลทางวิชาการเกี่ยวกับสัตว์น้ำวัยอ่อนอย่างต่อเนื่องค่ะ เพื่อที่จะนำมาเป็นแนวทางในการปรับปรุงมาตรการอนุรักษ์และบริหารจัดการสัตว์น้ำฝั่งทะเลอันดามัน ให้อยู่บนข้อมูลพื้นฐานทางวิชาการที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบันค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ